ไว้เปิดตกใจเลย
เหนือทั้งคืนไม่นอนเลย
ไม่ได้นอนไม่ค่อยได้นอนเลยวันนี้
เดี๋ยวทำไมไม่นอนนะ
แย่นอนก็ไม่หลับ
เหรอแล้วนั่งทำไมอะนอนไม่หลับอะ
นี่
ฮะ
มะขาม
เออไม่หลับไม่นอนเลย
ไม่ได้ไม่ได้รับเลย
ก็ไม่ขึ้นนอนเลยพระหงพระห่มพับหมอนโนนี่นั่นไว้นะทำไมไม่นอนนะ
แย่เนี่ยแย่เนี่ยจะจับไข้ตับหนาวอีก
เหรอ ก็แย่ก็ต้องแย่ไปไม่นอนพักผ่อนเองอะ แย่ก็แย่ไป
มันไม่มีใครนั่นนะ
ไม่มีใครนั่นอะไรอะ
ทำอะไรจะมีใครทำแล้วนะ
ทำอะไร ทำอะไร
เขาเล็กๆน้อยๆอะไรพอเขากินข้าวคนข้าวใบข้าวอะไรกันเนี่ย
ทำไมคดข้าวแบกข้าวตรงไหนอะ
เออดูนะนี่คนนู้นจะกินโน่นคนนี้จะกินนี่เอาไปเนี่ยแหละ
ใครอะ
ใครจะไปรู้
คนไหนจะกินอะไรล่ะ
พูดถึงมันจะกินโน่นกินนี่กันบ้างอ่ะ
นี่นะคะอาการที่เวลาเขาเป็นขึ้นมาเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคน
มันหิวมันก็จะกินนะสิ
อืมเขาจะเป็นแบบนี้
กูก็แย่กูก็อยากปากบ้านแย่แล้วเนี่ย
อยากกลับบ้านแย่แล้วเหรอ
โอ้ยจะลุกไม่ขึ้น
เขาก็จะเป็นแบบนี้นะเต็มที่ก็สองคืนนะเขาดู พลังเยอะมากเลยกลางคืนเนอะ
เออ แล้วก็ ของอะไรจ้าอะไรก็ก็ก็คอยดูอยู่เนี่ยกลัวใครจะมาเอาไป
ของอะไรอ่ะ
อะไรต่ออะไรเล็กๆน้อยๆกูกูเก็บเนี่ยหนาเนี่ย
ให้เขาไปใครอยากได้อะไรก็ให้ไป
โอ้ยอยากจะนอนสิ
อ้าวนอนสิ เออ
ง่วงนอนก็ง่วง
ง่วงนอนก็ง่วงแต่ไม่ยอมนอน
แย่นะยายอ่ะแย่
เดี๋ยวแย่เหรอ
ยายแย่จริงๆ
เออแย่ก็ต้องแย่ทำไม่ได้ก็คือแกไม่นอนเนี่ยแกก็ต้องแย่เอง
บอกอ้าวนอนมันก็ใครจะทำอะไรต่อไปก็
ทำอะไรไม่มีใครทำไม่มีใครก็ใช่ทำให้นอนแกไม่นอนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยคุณนึกว่ามันไปกันประเดี๋ยวมามันมาเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่มา
ใครเหรอแกใช่ใครมา
ก็พวกลูกน้องนะนะ
ลูกน้องใครอ่ะ
ไอ้พวกช่วยนะนะ
เออทำไมอ่ะ
ก็มันมันมันก็จะมาอีกมันก็ไม่เห็นมาเนี่ย
ก็มันยังไม่แจ้งเขาก็ยังไม่มาที่มันมืดค่ำอ่ะ
อ่า
เขาต้องรอมันแจ้งก่อนดิ
กูก็แย่กูเหนื่อยกูกัน
เออ อ่ามันก็ธรรมดาเขาคนไม่นอนน่ะ
ไอ้เหนื่อยไอ้เหนื่อยเหนื่อยกูไม่ว่าแล้วให้มันมา พูดโน่นรู้บอกนี่กันมั่งอะไรมั่งนั่นสิ
เขาก็หลับเขาก็นอนกันที่ใครเขาจะมาพูดนู่นบอกนี่แล้ว
โอ้ยกูจะเอ็นหลังแล้ว
เออเอ็นก็เอ็นไปสิเออน่ะ
แย่เนี่ยจะเป็นลมซะด้วยสิ
เป็นเลยจะได้เย็นดี ให้นอนไม่นอนนะ
แล้วข้าวอ่ะ
ข้าวจะยังไง
ข้าวสุกก็มีกินไหมเล่า
มีสิ
ที่บ้านมันนะ
อ่าเดี๋ยวจะหุงข้าวสิ
เออ ที่นี่เขาไม่ได้หุงหรอก
ที่นี่เขาไม่หุงเหรอ
เออ
แล้วที่ไหนหุงอ่ะ
ก็ก็ที่บ้านสิ
เหรอ
กูก็จำอะไรไม่ค่อยได้ลืม
เหรอ ก็บอกให้นอนนอน
แม่แย่สิ
ลุกให้แก้ว แย่
อ่อนใจเปี้ย เดี๋ยว
ก็แย่เองก็แกไม่นอนทั้งคืนน่ะ
อยาก อยากจะกินยาสักหน่อยไม่มียาอะไรกินเลยเนี่ย
จะกินยาแก้อะไรแล้ว
ยาแก้ลมแก้อะไรอะสิ
เหรอ อืม
แย่เนี่ยพักนี้มากลัวไปไม่ไหว
อืม
แย่จริงๆมันอดนอนมั่งอะไรมั่งทำไอ้นั่นนิดไอ้นี่หน่อยอะไรเนี่ยโอ้โห
แย่ก็ต้องแย่ เออ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยเหรอ ขอบใจอะแก ยาย ขอบใจอะ
โอ้ยไม่ขอบใจแล้ว
<laughs>